สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับ พบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel ครับผม
จะบ่ดัง
บรรยากาศ กินอาหารครับริมแม่น้ำชีนะครับผม
จับได้ไหมพ่อ
อากาศเย็นๆนะครับผม
ลุงดาวหน่อยดิ
เห็นพ่ออุ่นบ่น่ะ
มันเขี้ยวอ่ะ
มาเออย่างนะคุณพ่ออุ่น
3 ตัว 100นะครับผมวันนี้
ย่างไป
2 หญิง 1 หนุ่มนะครับผม
โอ้ยอาหารเหมือนจำพ่อย่างนี่
เอาปีใหม่ปีใหม่ตามพ่ออุด
แต่ว่า
ตามพ่ออุดไปยังอ่ะพ่ออุดอู้พ่ออุดมีของดี <laughs> เสร็จแล้วเด้อบาทนี่
ไปอุ้มบุญย่างน้ำคน
เดี๋ยวพอสิปันพอสิปัน
ต้องปันที่ไม่พี่ปีจะน้อยจังสันบ่ได้
จริงๆเหรอคะคุณลุงลมชีวินโอ้โหโอ้โอ้โอ้
หญ้าไม้ไผ่ครับพ่ออุด
ลุงลมชีวินบอกว่าเชือกละ5 ตะกร้าโอ้โหขอบคุณมากๆค่ะ
ไปเหล่ามา ข้างฟังน้ำ
คุณลุงลมชีวิน
นี่ครับ
เชือกละ5ตะกร้าค่ะ
ให้ดาวแน่ให้ดาว
15 ตะกร้า
ให้ดาวมาท่านได้กินเลย
โอ้โหสุดยอดมากขอบคุณค่ะคุณลุงลม
แยกอันนี้ ดูนะครับ
อาหารมันเหมือนเดิม
อันเยาว่ากันค่ะพี่กายคุณลุงลม บอกกันเอิญพี่เอิญน้องอยู่ <laughs> เจ้าผู้ใดเถ่าเจ้าผู้ใดเป็นเบา
เช้าก็มาได้กินเลย เช้าก็กินก่อน
มีหยานเหมือนแล้ว
พี่ปีเรื่องกินเรื่องไง
อุ้มบุญผู้น่ะเห็นพ่อบ่อุ้ม
ผมบุญไปเห็น
พ่อ
พ่อซ้ำ
อะไรพี่ปีรักกินเหมือนนะ
เอาตะกร้าไปให้หน่อย
หมดเลย หมด
โอ้ย
เอาให้คนละคันพอค้ำเลยโอ้ย
กินด้วยกันกินด้วยกันครับกินด้วยกันพี่ปีให้น้องกินน้ำครับ
เอาเดี๋ยว
<laughs> หลอย <laughs> หลอย
นะคะ15 ตะกร้า
มวยหลอยมวยหลอย
ขอบคุณมากๆ
หนูจับหลอยหน่อย เรื่องกินเรื่องใหญ่
โอ้ย
มึง น้องๆเพิ่นกินเอืองอ่างช้าซ่าแต่ว่าพี่ปีเฮานี่
งวกมาหาพ่อปู่สิฮะ
มึงว่าครับโอ้ลาวหญ้า
หรือเตียง
มึงลูกสาวพ่ออุดเพิ่นก็ บายว่างบายว่างอยู่ครับกินซ่ากะหมู่ครับเพิ่น
ได้แล้วก็
สาวสวยมารยาท กินแบบกุลสตรีเพิ่นเด้ รับกินทั้งกินทั้งรับตาครับ
ยอดมากค่ะตอนนี้
แม่ก็อยากกินให้กินแล้วก็บ่ยังยอม
โอ้โห พี่ต้นไปไหนมาเนี่ยนอนทั้งวันเลย
บรรยากาศริมน้ำครับนี่โอ้ยสวยงามมากเลยครับผม ริมแม่น้ำชีครับผม นี่ 10 ล้านนะครับผม10 ล้านพ่อเรือนพามานะครับผม
พี่ต้นไป เขื่อนใช่ไหมคะ
ขอบคุณพ่อเลยนะครับนี่พา
เย็นมากเลยค่ะ
พี่ปีแล้วก็นี่อุ้มบุญมา
นะคะ FC ท่านใดอยากมาเที่ยวแบบนี้เดี๋ยว
เที่ยวนะครับผม
แก๊งจะพามาเที่ยวมาเล่นนะคะมาชมวิวธรรมชาตินะคะ
นี่
มาเลยค่ะ FC ท่านใดอยากมาเที่ยวมาเล่นนะคะ
ปล่อยเลยนะครับนี่ผูกน้องดาวไว้เชือกเดียวถ้า 3 เชือก
ต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะคะ
ถ้าผูกไว้เชือกหนึ่งก็อยู่แล้วนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ
แต่ว่ายกเว้นพี่ลีเดอร์ ถ้าพี่ลีมาน่ะพี่ลีต้องช่วยงานหนูนะ
อุ้มบุญครับ
ถ้าไม่ช่วยงานหนูไม่ได้นะ
ปล่อยผ้าถุงน้องดาวผ้าถุง
ไม่มีใครช่วยหนู
แต่ว่าก็บ่ไปใช้หรอกค่ะกับคน
ปล่อยให้กินสักหน่อยแล้วก็สิพากลับบ้านนะครับ
แม่ดาวแม่ลีต้องช่วยงานผมนะ
ไปพากลับบ้าน
ถ้าแม่ลีมาต้องช่วยงานผมนะครับต้องเอาเสบียงมาให้ผมเยอะๆนะ
<laughs> เห็นเอากินบ่ได้แล้วพี่ปีนี่
หากินเอง
เห็นบ่สาวอุ้มบุญกับน้องดาวก็ถอนเองครับ ช้างป่าสามเชือกนะครับผม หลุดมาจากไหน
หลาย
หลุดมาจากบ้านตากลางนะครับมาเที่ยวน้ำชีนะครับผม สามเชือก
โอ้ยดูค่ะดู จะไปกับเขาเหรอลูกไม่ไปมากินหญ้ามาหนูกินผลไม้เยอะต้องกินหญ้าด้วยมา กินหญ้าธรรมชาติด้วยครับ มาค่ะพี่เมย์จ๋ามาเลยบ้านน้องดาวยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะคะแสนกว่าท่านนี้ถ้ามาพร้อมกันคงต้อนรับไม่ไหวนะคะต้องมาทีละ10ท่านหรือว่า 4-5 ท่านแบบนี้ได้นะคะแต่ถ้ามาทีเดียว 145,000กว่า
อ้วนครับ
โอ้โห
ท่านนี้คงไม่ไหวนะคะ
หญ้าอ่อนๆนี่ครับ
เกิดมา
คงรับไม่ไหว
หญ้า
เนาะ
เพราะว่าพื้นที่เรายังเล็ก
กินเลย
เกิดออก
กินเอา
ฝนตกใส่แล้ว
กินนี่เขา
งอกใหม่นะครับผม
สาไปเก็บมาให้
ช้างเด็กก็ชอบกินอย่างนี้ครับผม สับเปลี่ยนผลไม้ครับ อร่อยมากเลยครับนี่ดูบรรยากาศ
ปล่อยเลี้ยงคือกล้วยคืองัวนี่แหละพี่น้อง
พี่ต้นจะนอนน้องดานอนทิ้งน้องดาวอีกแล้วมาดูน้องดาวก่อนอย่าเพิ่งนอน
ถ้าแม่นว่าปล่อยนี่เนาะ จะอยู่บ่นี่
มาเร็วค่ะมาให้กำลังใจน้องดาวก่อนอย่าเพิ่งนอนพี่ต้นสู้ๆ
นี่ อ้วน
ถ้าว่าบ่มี
กินแบบไม่เดิน
อหย่าง
ไม่มีใครสนใจพูดเลยว่ะ
เอาอะไรนะ เอาเบนซ์มารับหน่อย พี่ประกายบอกใครคะ
เอ้ยพออุดไปก็นอนเลี้ยงสร้าง
บอก อีกชื่อหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าบอกบ้านน้อง
ลูกสาวสิเรียนไปหาบ่
นอนเลี้ยง
ดาว
เด็กๆครับนี่
เดี๋ยวหนูจะเอาพี่10 ล้านไปรับ
บ่แม่นแม่ป้าใส
ไม่มีใครตื่นเต้นเลยว่ะ
ลูกก็ยังบ่ได้สนใจพ่อเด้อ
อยู่ บ่มีตื่นตกใจ
ลูกบ่ได้ตกใจพ่อเด้อบ่ได้ว่าพ่อเด้อ
อ้าว เอ้ยอุบล
ไปแล้วไปแล้ว
อย่างวัว ถอยเหยียบอย่างเดียวเลย
นี่พ่อปีใหม่จะถ่ายให้ดู
บ่ได้สนใจ
บรรยากาศข้างบนนะครับผม
ทันแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณพี่กายคุณพี่ประกาย
โอ้ต้อง เดินตกหลุมครับขอโทษขออภัยแฟนคลับ FC ที่กำลังรับชมนะครับผม
แม่นแม่ป้าใส
จ้าจ้า
นี่มาชมบรรยากาศข้างบนนะครับโอ้ยวิวทิวทัศน์สวยมากเลยครับผม
ป้าใสก็บ่อุด นะเรียนมาแล้วเนี่ย อันนี้เซ้ยบ่ได้สนใจ
เออมาพี่
นี่ครับบรรยากาศข้างบน
ค่ะมาจัดได้เลยค่ะบ้านน้องดาวยินดีต้อนรับท่านนะคะ
ริมชีสวยมาก ดูภาพบรรยากาศเด็กๆกินอาหารนะครับผม
ต้อนรับแม่ FC ทุกท่านนะคะที่จะมาเยี่ยมชมเดอะแก๊งของเรานะคะโรงเรียนเดอะแก๊งของเราเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแต่สามารถมาได้ทุกวันนะคะยังไงน้องๆก็มารอต้อนรับแม่
นี่ครับ
FC อยู่แล้วนะคะ มาได้ทุกๆวัน
วันนี้โอ้โหเด็กๆอิ่มท้องด้วย
แสดงค่ะแสดง
เล่นสนุกมากครับนานๆได้มาเล่นน้ำ
สาวบ่ได้สนใจ
จากของคุณ
เปลี่ยนบรรยากาศครับผม
ลุงลงชีวินนะคะ15ตะกร้านะคะ
กินดีขนาดเลยค่ะอุ้มบุญเล่นอย่างเดียว
โอ้ยแม่เพิ่นใหญ่สถานที่มาไต่ห่มใหม่ละค่ะ
มือน้อยๆค่ะ
คุณแม่ปากแดงก็มานะครับ
มา เลยค่ะ ให้นะคะคุณลุงลงค่ะ
คุณยายสีก็มาครับส่วน เสียมิ่งนี่คุณตาอยู่นู่นครับเฝ้า
กินหญ้าธรรมชาติ
ที่บ้านครับบ้านน้องดาวดูแม่เป้งกับพี่เดือนนะครับผม
ปล่อยเลี้ยงคือกล้วยคืองัวล่ะค่ะตอนเช้าก็คือคักอยู่นี่ยามมื้อแลงมากก็เริ่ม หากินอากาศเย็นๆเริ่มย่างกิน
อิ่มแล้วตอนเย็นๆแล้วก็จะพาเด็กๆกลับบ้านครับผม
เอาแสดงไว้เบิ่งอุบลสิเรียนมาบ่
ค่ะคุณนกค่ะคุณนกต้องช่วยกันนะคะ ช่วยกัน ช่วยกันเร็วๆจะได้
เราได้สนใจกันนี่
200,000 เร็วๆนะคะ
บ่คือดอก บ่แม่นแม่ฟ้าใส
โอ้ยบ่มาว่ะ
นิ่งแล้วเด็กๆไม่
บ่ได้สนใจ
ได้เลยค่ะพี่ต้น รับเลย
ได้เวลากินแล้วครับแดดอ่อน
ไปแล้วไปน้ำหมูแล้วบ่ได้สนใจพอเด้อ
147,000ท่านเลยค่ะมาเลยเนี่ย อัดกระป๋องกันไปขั้นนี้แน่ไปพี่10 ล้านขั้นแน่ก็เต็มดอกค่ะนั่น
เมืองครับเมืองครับดูครับ
สิมาเยี่ยมเดอะแก่งทั้งแสนกว่าคนเลย มาเลยค่ะมาเลย
อ้วนนี้ไม่เดินกับเพื่อนเลยนะครับนี่ กินนะครับโอ้เสียบหลายเสียบใหญ่
บ่ได้สนใจพอเด้อ
เสียบคากิลีครับยาย
ผมหากินดีกว่า
พอเล่น อย่าลืมผมพาผมมาเรื่อยๆเลยครับนี่
โอ้ได้เลยค่ะคุณพี่ประกายคุณพี่ประกายบอกเลยนะคะมันเกิดพร้อมกับน้อง
ชวนเพื่อนๆมาหลายๆสนุกครับเด็กแก๊งเรา
ใจค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องอุ้มบุญ
ดาวเลย เกิดเดือนเดียวกันเลยคุณพี่ประกายบอก
หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
นี่นะคะ น้องดาวเรา ใจจดใจจ่อไปที่ตะกร้าอาหารนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ
ไม่ได้สนใจ หมูหลายไม่ได้
ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับทุกคลิปที่ถ่ายทำ
มาค่ะคุณพี่เมจ๋า มานั่งรถ 20 ล้านเราไปเล่นสงกรานต์กัน
ผ่านทางช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ
เดี๋ยวพ่อน้องดาวพาเที่ยวค่ะแม่ 15ตะกร้าค่ะ
ที่คอย support นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้
ยังหลาย
ทุกๆวันนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม นี่คืนความสุขให้
ไม่มีฝนหรอกค่ะ แถวนี้แดดร้อนนะคะอากาศร้อน
เด็กๆด้วยนะครับนี่แล้วก็แม่ๆพ่อๆ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านได้รับชม บรรยากาศ ริมน้ำนะครับเด็กๆได้มาสนุกเล่นกัน
ถอยถอยถอย
สนุกมากเลยนะครับผม
เราต้องประกาศแบบนั้นใช่ไหมคะพี่ต้น บอกว่า
มาแล้วมาแล้วพ่อเรนมีของมาให้เด็กๆแล้วขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาสนับสนุนนะครับ
ของ ทับไปด้วยกันเลยเนาะ โอเคงั้นหนูประกาศแบบนั้นเลย
ผลไม้เด็กๆนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ การงานการเงินนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ
15 ตะกร้าของคุณลุงลมชีวินนะคะ
นี่
มาแล้วนะคะ
เบ
พูดตะกร้าเลยแม่กินหมดง่ายบ่เนาะ
ย ครูเฟสลิงเพิ่นครับพออูดกับแม่ไก่เพิ่นบ่ห่างกันไปไสเลยครับ
ตะกร้าเลยค่ะพี่น้องโอ้พูดตะกร้าเลยค่ะพี่น้อง15ตะกร้านะคะ
ดู
เนาะ
ลูกสาวครับ
ขนาดอยู่กลางป่ายังมีผลไม้มาเสิร์ฟอยู่สุดยอดเลย
ปีปีกับ น้องดาวครับมึง เพิ่นมาจูกีกันบ่ผุนพ่ออูดเพิ่นจูบ่ได้ <laughs> บรรยากาศคักเลยบ่ได้
โอ้ย แต่ว่า
บ่ได้เอาอีก
เต้น
<laughs>
เฮ็ดหยังกัน
มันหยอกกันเนี่ยโอ้ยเพิ่นเห็นลูกสาวก็อันเพิ่นกินหญ้าไปตาเสียบตานัวเพิ่นก็หยอก
มอมแมมมาก
ได้เวลาเพิ่นหยอกแม่อุ้มบุญครับนี่ โอ้ยพ่ออูดเพิ่นมักม่วนครับคือกันครับนี่เหมือนกันกับพ่อปีใหม่แล้วพ่อเรียนแล้วก็เด็กแกงเขาพ่อแม่อยาก
แซ่บบ่ลูก ยืนกินบ่ปากบ่เว้าทั้งทางเลยว่า
ให้แฟนคลับ FC ที่ได้ดูรับชมได้เพิ่มมีอรรถรสในการรับชมนะครับสนุกสนาน ผ่อนคลายด้วยครับผมหลังจาก
ยินดีต้อนรับนะคะ
ทำงานกลับถึงบ้านนะครับได้ดูคลิปน่ารักของเด็กๆครับเด็กแก๊งของเรา นี่ก็ได้ผ่อนคลายก็มีความสุขคน ทำคลิปก็มีความสุขนะครับนี่ได้เห็นผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ได้ชมคลิป เปลี่ยนเป็นบรรยากาศที่มีความสุขเลยครับผม
โอ้โห กดหนึ่งรัวๆเลย ก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ เหลือประมาณอีก 3-4 คิว ก็ได้แล้วนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็แจ้งได้เลยนะคะ
โอ้เสียงรถดังเลยครับ
มาค่ะ เราจะ
นี่
ฉลอง 200,000 ซับไปพร้อมกับงานวันเกิดน้องดาวนะคะ
พอเลิน ขยับรถมาแล้วนะครับนี่เตรียมตัวเด็กๆเตรียมตัว จะกลับบ้านแล้วไปหาแม่ๆที่บ้านแล้วครับผม นี่ นิ่งมากขนาดรถ ถอยหลังรถ10เจ้า 10 ล้านนะครับนิ่งมาก
นิ่งมากเพิ่นว่าขนาดรถถอยหลังเพิ่นว่าลูกเพิ่นนิ่งว่าได้รถมาท่านได้ออกไป
ห้อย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 ว่าแม่นสิพากันเข้าป่าเด้อครับ <laughs> ส่วนน้องดาวโอ้โหชิวๆแต่พี่ปีเริ่ม
ถนนคะแนนอีกรถ
ปีกับอุ้มบุญ เป็นไรไหมโอ้ย ดูครับดูครับ หมุนซ้ายหมุนขวาแล้ว เข้าป่าบ่พี่ปีเข้าป่าบ่ ไม่เข้าหรอกแต่
โอ้โห เข้ามาแล้ว 380 ท่านก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ
นี่ครับ <laughs> ต่อกันอีกแล้วพอ กับแม่อุ้มบุญเพิ่นนี่10 ล้านเตรียมตัว จะพาเด็กๆกลับบ้านนะครับผม
พี่ ก็ไปเตรียมตัวรอน้องๆกลับบ้านแล้วนะคะ
ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องปังปีใหม่แล้วก็เพียงปังปีใหม่ Channel นะครับทั้งสองช่องฝาก อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะครับของพวกเรานะครับผม
ช่องพังปีใหม่นะคะ
ขอบพระคุณ
เดี๋ยวเรารอไปติดตามกันที่ช่องพังปีใหม่นะคะ
มากๆสำหรับ
คุณชีวินคะหนูจัดให้แล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ 15 ตะกร้านี้นะคะ
FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมคอยเป็นกำลังใจครับคอยสนับสนุนครับ
ไม่ร้อนค่ะวันนี้
เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ